สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเหรียญเสือเผ่น21หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ มาเปรียบเทียบทั้ง3เหรียญนะครับในทั้ง3เหรียญนี้มีเหรียญแท้1เหรียญนะครับ แล้วเหรียญทำเหมือน2เหรียญนะครับ หรือเหรียญเก๊นั่นเองนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างเหรียญแท้ กับเหรียญเก๊นะครับ ก็มีให้ดูหลายจุดนะครับ แต่จำไว้ก่อนเลยนะครับ ให้เราจำ หน้า ฟอร์มเหรียญของหลวงพ่อไว้ก่อนเลยนะครับจำให้แม่นเลยครับ ฟอร์มเหรียญ หน้าและหลังนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าทั้ง3เหรียญนี้ เหรียญไหนเป็นเหรียญเก๊เหรียญไหนเป็นเหรียญ เก๊แบบเสมือนจริงและเหรียญไหนเป็นเหรียญแท้นะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วแต่สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบแล้วก็เพิ่งมาเล่น พระเหรียญของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เสือเผ่นเนาะเสือเผ่น21หรือเสือเผ่น23ทั้ง2รุ่นนี้ครับมีเก๊เยอะมากครับเพราะว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อสุดอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่พี่ๆน้องๆสามารถแตะต้องได้นะครับราคาไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะครับ ปัจจุบันนี้ราคาก็สามารถจับต้องกันได้แล้วนะครับ แล้วก็ มีการ ปลอมมีการเก๊กันมามากมายหลายแบบนะครับ ผมจะมาให้พี่ๆน้องๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับได้ดูว่า เหรียญเก๊เป็นแบบไหนและเหรียญแท้เป็นแบบไหนและเก๊เสมือนจริงเป็นแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มจาก เหรียญแรกนะครับ สักครู่ครับ เหรียญแรกคือเหรียญทางซ้ายมือนะครับเหรียญนี้ครับ พี่น้องดูครับ ดูฟอร์มพระ ดูหน้าหลวงพ่อดู ความคมความละเอียด ขอบตัด และหลังครับ ดูนะครับพี่ๆน้องๆ นี่ครับหน้าหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ครับ มีเม็ดตา จุดสังเกตได้ที่แน่ๆเลยครับหูเหรียญไม่ใช่ครับ มีความไม่คมของกระหนกต่างๆนะครับ พื้นเหรียญ องค์หลวงพ่อนะครับ สังกติ มือ ฐานอาสนะที่นั่งครับ มีความ บวมๆนูนๆครับ ไม่มีความคมชัด ขอบตัด มันไม่โฟกัสขอโทษทีครับ นี่ครับขอบตัดของ นี่ครับตัวตัด สมัยใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะตัดไม่ฉีกครับ ถึงฉีกกันน้อยแล้วก็ ฟันตัดเนี่ยจะสม่ำเสมอ แทบจะเท่ากันหมดเลยครับ ทุกส่วนเลยครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ ขออภัยด้วยนะครับเป็นคลิปแรกของผมแล้วก็ผมตั้งใจจะทำให้พี่น้องดูแต่ด้วยอุปกรณ์ผมมีแค่นี้ครับ แต่ไม่อยากให้ พี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่เพิ่งลุงป้าน้าอาที่เพิ่งมาเริ่มเล่นพระ ต้องโดนเกนะครับผมโดนมาพอสมควรแล้วผมเลยอยากถ่ายทอดครับ ดูยันด้านหลังครับ ยันจะแปลกๆครับมันแบบคมแปลกๆมันไม่ต้องลงกล้องดีกว่านี่ครับ นี่ครับ แปลกๆ ไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับเหรียญจะบวมๆ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเกห่างนะครับเกห่างคือยังไงเกห่างคือ ไม่ว่าจะจุดไหนนะครับไม่ใกล้เคียงเลยครับเหรียญก็จะบวมๆ แบบนี้ดูแท้ดูเกตาเปล่าได้เลยครับไม่ต้องลงกล้อง ส่วน เหรียญที่2นะครับ ให้ดูครับ นี่เหรียญนี้สุดยอดครับเหมือนมาก เหมือนมากครับเหมือน แทบทุกจุด หลัง ก็ยังเหมือนครับแต่มันมีจุดที่ไม่เหมือนก็คือ ที่เลียนแบบกันไม่ได้ในตอนนี้คือผมว่าเป็นเรื่องของ ขอบครับ นี่พยายามทำเหมือนมากเลยครับใกล้เคียง นี่ครับขอโทษทีนะครับมันบางทีมันสั่นๆมัน คืออุปกรณ์ผมมันไม่ค่อยโอเค แต่ผมอยากทำให้พี่น้องดูจริงๆ เพราะว่าผมโดนมาแล้วผมไม่อยากไปให้คนอื่นโดนอีก นี่ครับสังเกตดูครับว่าฟันตัดเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันทุกฟันเลยแต่ว่าถามว่าตัดฉีกไหมตัดฉีกครับ แล้วก็ ฟอร์มหลวงพ่อ ใกล้เคียงครับ แต่เม็ดตาไม่คมนะครับ โทษนะครับพี่ๆเอาโทรศัพท์ดีกว่า นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็กระหนกเนี่ยสังเกตได้นะครับ เหมือนจะคมนะครับพี่ๆเหมือนจะคมแต่ นี่ครับเหมือนจะคมนะครับ กระหนกเหมือนจะคมนะครับ เสือคมครับ คมในระดับหนึ่งสังคติ คมหน้าหลวงพ่อคมนะครับ ฐานอาสนะ ค่อนข้างจะคมครับ ดูพื้นหลังกันครับ พื้นหลังก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่า ผมว่ามันก็ยังไม่คมเท่าเหรียญแท้ ผิวขอบ แล้วก็ตรงนี้ครับ ช่วง กระหนกตรงนี้ เหมือนจะลึกนะครับ แต่ไม่ลึก เหรียญแบบนี้นะครับถ้าเจอในเลี่ยมนี่ ยากเลยครับแต่ว่า ให้พี่น้องดูฟอร์มพระหลวงพ่อนะครับ เหรียญนี้นะครับดูไว้จำไว้นะครับ นี่นะครับจำไว้ ขอบตัด ใกล้เคียงครับ นี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เป็นเหรียญ ที่สองนะครับเป็นเก๊แบบถอดพิมพ์ครับเก๊แบบถอดพิมพ์คือจะเหมือนต้นฉบับมากๆมากถึงมากที่สุดเลยครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือ ความที่การถอดพิมพ์นะครับมันจะทำให้ พิมพ์ที่เรานาบลงไปหรือว่าถอดออกมาเนี่ยมันจะมีความตื้นกว่าต้นฉบับ แล้วก็บางเหรียญนะ บางเหรียญก็จะ มีรอยตรงนี้เลยครับรอยถอดพิมพ์ตรง เนี่ยแถวๆเนี้ยครับ แต่อันนี้ไม่รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เนี่ยครับ แถวๆนี้ อันนี้ เบื้องต้นอันนี้คือ เหรียญนี้คือเก๊ห่างนะครับเหรียญแรกเหรียญที่2นี่คือเก๊ถอบพิมพ์คือเหมือนมากๆเหมือนมากถึงมากที่สุดแต่ก็ยังมีจุดที่ไม่สามารถที่จะเก๊ได้คือขอบตัดนะครับ แล้วก็ ด้วยมิติของหลวงพ่อก็ยังไม่ลึกพอแล้วก็มาดูเหรียญสุดท้ายครับอันนี้ครับของ นี่คือ หลวงพ่อสุด วัดกาหลงเหรียญเสือเผ่น21นี่คือเหรียญแท้นะครับ ให้พี่ๆดูตาเปล่าก่อนนะครับผมยังไม่ลงกล้อง เหรียญจะประมาณนี้ครับ แบบนี้ครับ อาสนะคมๆครับเหมือนใบมีดเลย แล้วก็ดู ข้างหลังครับ ยัน คมๆมีรอยตุ่ยของการต่อโค้ดครับ แล้วก็จุดนี้ ที่จะเปรียบเทียบให้พี่น้องดูว่า มันไม่เหมือนกันยังไงก็คือ ตรงนี้นะครับพี่น้อง พี่ๆทุกคนเนี่ยครับ มันมีความต่างคือตรงนี้ลึกกว่ากระหนกก็จะชัดกว่าแล้วก็ลึกกว่า แล้วก็ ดูตรง เนี่ยครับบริเวณ นี้ครับ เนี่ยครับจะคมชัดเลยครับไม่กำกึ่งกำกลางครับตรงนี้จะชัดมาก แล้วก็พวกกระหนกต่างๆเนี่ย กระหนกต่างๆเนี่ยจะคมหมดเลยครับ เสือก็จะคมครับหน้าเน้อ เส้น ลายเสือหางเสือคมหมด ที่สำคัญครับ จุดนี้ครับ พี่น้อง พี่ๆทุกท่านนี่ครับ ขอบตัดครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู ผมสอนแบบเร็วๆ ไม่เรียกว่าสอน <laughs> เรียกมาบอกกล่าวกันดีกว่าเพราะผมก็ไม่ได้เก่งครับแต่ว่าผมโดนมาแล้วผมไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดนนะครับเนี่ยครับ ขอบตัดของเหรียญปี 2500 ขึ้นมานะครับ ในช่วง 2500 จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ ตัดฉีกครึ่งหนึ่งหรือแม้ก็ฉีกน้อยแต่ว่าที่แน่ๆคือ รอยฟันเลื่อยจะไม่เท่ากันครับเห็นไหมครับมันจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้าง ฉีกบ้าง นี่ครับฉีกเยอะฉีกน้อยแต่แกต้องมีฉีกครับ นี่ครับดูครับ โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับ พี่ มันต่างกันเลยครับกับเหรียญเก๊หรือเหรียญถอดพิมพ์ที่ทำไม่ได้ แล้วรูเจาะก็จะปิ้นไม่มากครับแต่ปิ้นธรรมชาติ ตรงกระหนกตรงนี้จะลึกเห็นไหมครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยครับ ส่วนมากที่ผมก็มีคนเขาบอกมาว่าเขาบางทีเขาดูไม่ออกดูในเลี่ยมเขาให้ดูเม็ดตาหลวงพ่อก่อนเลยครับส่วนมากหลวงพ่อจะมีเม็ดตานะครับ จะชัดครับเนี่ยเดี๋ยวผมส่องเม็ดตาหลวงพ่อให้ดู เนี่ยจะชัดคมเลยครับ ไม่มั่นใจให้กลับเหรียญครับแล้วก็ถ้าเป็นส่องพระอาทิตย์จะดีมากจะเห็นเลยครับ นี่ครับเป็นเม็ดตา2เม็ด ไฟมันจ้านะนี่ครับ2เม็ด ถ้ามองกับตามันจะชัดเลยครับอันนี้มองกล้องผมก็ไม่ค่อยชัด นี่ครับต่อโค้ดสอ ในวงกลมชัดเจนครับ นี่ครับ อาสนะคมๆครับรุ่นนี้ก็คือดูตรงนี้ครับมันจะเป็น2ชั้นครับอาสนะจะเป็น2ชั้นยาวมาถึงประมาณตรงกลางครับ ส่วนมากก็เสือเพ่นก็จะดูประมาณนี้ครับแล้วก็ แล้วแต่บล็อกครับแต่อันนี้เป็นบล็อกเสือเพ่น21บล็อกจมูกเล็กครับ เนี่ยครับเสือก็จะคมๆทีนี้คือ นี่นะครับนี่คือเหรียญแท้และทีนี้ผมจะมาสอนดูตำหนิคร่าวๆนะครับที่แบบเข้าใจง่ายนะครับพี่ๆเดินทางมาถึงจะ15นาทีแล้วครับขอบคุณมากครับใครที่ยัง ชมมาถึงจุดนี้นะครับกด1ให้ผมทีครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับเหรียญต่อไปจะเป็นเสือคำรามครับ <laughs> โดนมาเยอะเหมือนกันครับเสือคำราม ต่อไปนี้นะครับผมจะ จำแนก ตำหนิคร่าวๆนะครับ ของ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเสือเพ่น21นะครับ คร่าวๆก็คือ จะมีประมาณ 3-4 จุดนะครับพี่ๆ จุดแรกเลยครับ จุดแรกเลยนะครับ ผมจะส่องอะไรดีก่อน ส่องเหรียญแท้ก่อนนะครับ นี่ครับพี่ๆจับเหรียญมานะครับ ดูข้างหน้าก่อนเลยครับ ดูฟอร์มหลวงพ่อใช่ไหม ไม่มั่นใจส่องเลยครับ ดูความคมของทุกอย่างองค์ประกอบ ดูหน้าของหลวงพ่อก่อนเลยครับใช่ไหม บล็อกจมูกเล็กสันจมูกก็จะเล็กครับ มีเม็ดตาไหมมี แล้วก็ ดูที่ อาสนะหลวงพ่อครับ ทางด้านซ้ายตรงหัวเข่าหลวงพ่อพี่ๆเห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนนะเป็นเส้นซ้อนอยู่ข้างบน1เส้น2เส้นเห็นไหมครับ วิ่งยาวยาวมาประมาณตรงกลางครับ แล้ว หลังเสือเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอีก1เส้นเห็นไหมครับ อันนี้คือผมสอนเฉพาะบล็อก21จมูกเล็กนะครับ เนี่ยครับหลังเสือเนี่ยจะมีเส้นซ้อน1เส้น ประมาณนี้แล้วก็ ตำหนิ อีกจุดนึงนะครับ ข้างหน้า ผมมีตำหนิให้ดูประมาณนี้ครับเส้นซ้อนหลังเสือ เส้นอาสนะครับวิ่งยาวมานี่ครับ ดูจากลักษณะการตอกโค้ด แล้วก็ หันหลังมาเลยครับอันนี้แบบ เร็วนะครับ หันหลังเหลี่ยมนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับประมาณช่วงประมาณ10ประมาณ10ถึง 10:30 นนะครับให้พี่ๆนะครับลงกล้องเลยครับหรือดูตาเปล่าก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่องตาเปล่าจะมีเนื้อเกินมาตรงกระหนกเห็นไหมครับตรงขอบข้างใน อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูนะครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกระหนก นับจากกระหนกใหญ่ทางด้านซ้ายมือที่เราพลิกหลังเหรียญนะครับนับไป1 2 3ครับอยู่ที่กระหนกที่3นะครับ นี่ครับพี่ๆจะมีเนื้อเกินออกมาเป็นติ่งๆครับ นี่ครับเป็นทุกเหรียญครับเป็นที่บล็อกครับ ยันหลังก็จะเด้งๆครับคมๆ นี่รอย และขอบข้างเนี่ยจะเป็น ผิวไม่เรียบมากครับจะเป็นเหมือนผิวมะละอะไรเงี้ยเราดูได้ แล้วจะมีการปิ้นของการกดปั๊มนะครับเนี่ยครับรอยปิ้นเล็กๆปิ้นหูก็ปิ้นครับปิ้นจากการเจาะปิ้นแบบธรรมชาติครับไม่ได้ปิ้นใหญ่และหูก็จะไม่ใหญ่มากนี่ครับเราตำกระนกรอยปิ้นครับ เนี่ยครับพี่ๆขอโทษทีนะครับมือไม่นิ่งเพราะว่านี่คลิปแรกของผมเลยแต่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยครับผิวขอบเหรียญจะเป็นผิวคล้ายๆผิวมะระครับ ไม่เรียบมาก แต่ผิวด้านในจะเรียบนะครับเนี่ยประมาณเรียบประมาณนี้เลย แล้วก็ จุดต่อไป ก็จะเป็นขอบตัดครับวันนี้ผมมีเหรียญเดียวนะครับไม่มีเหรียญมาเทียบ ขอบตัดก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าพี่เห็นขอบตัดแบบนี้นะครับ เป็นขอบตัด เหรียญยุค 2500 ขึ้นมานะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบ ฉีกครับตัดครึ่งนึงแล้วก็ฉีกเลยเพราะว่า ในสมัยนั้นนะฟัน คมมีดหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบทันสมัยแบบสมัยนี้ครับความคมความอะไร ความละเอียดของใบมีด มันไม่เหมือนกันนี่ครับมันจะประมาณนี้ อันนี้ ผมบอกเท่าที่ผม อ่านหนังสือแล้วก็สังเกตมานะครับมันเป็นอย่างนี้เกือบทุกเหรียญเลยครับ เนี่ยมันจะตัดแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับพี่ๆประมาณนี้ครับอันนี้คือเหรียญแท้ครับ เนี่ยครับ มิติลึกครับ ลึกเลยไม่ตื้น แบบเหรียญถอดพิมพ์ ต่อมาครับ เหรียญถอดพิมพ์ ผมให้ประมาณ 99% เลยถ้าอยู่ในเลี่ยมนี้แทบไม่รู้เลยเนี่ยครับ มันจะเหมือนกันเลยเหมือนมันมากเหมือนมากเลย เนี่ยครับเหมือนทุกอย่าง เดี๋ยวส่องให้ดูครับเริ่มเหมือนกันนะครับ นี่ อาสนะหลวงพ่อเฮ้ยเหมือนจะ ใกล้เคียงครับใกล้เคียง เส้นหลังเสือไม่มีครับอาจจะมีบางๆครับเพราะว่ามันเป็นการถอดพิมพ์ มันจะทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างมันจะบาง เนี่ยครับไม่ค่อยมีไม่เห็นเลย ครับบางบางมากมีแต่บางมากครับถ้าบางเกินนี่ เริ่มเสี่ยงแล้วครับแล้วก็ดูจากหลวงพ่อนะครับ ดูจากองค์ท่านนะครับ มันไม่ลึกเหมือนเหรียญแท้นะครับแล้วก็กระหนกตรงนี้นะครับตรงซุ้มหัวเหรียญนะครับ ก็ติดมา ไม่คมนะครับเหมือนจะคมเหมือนจะคมแต่ไม่คมนะครับ นี่ แล้วมาดู ข้างหลัง ดูเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ นี่ครับเม็ดตาหลวงพ่อเดี๋ยวผมให้ดูเม็ดตา เหมือนจะติดครับแต่แบบ ติดมาเม็ดนึงแล้วก็อีกเม็ดนึงบางครับ เนี่ยเหมือนมากเลยองค์นี้ผมว่าเหมือนมากเลย นี่ผมก็โดนมา <laughs> ผมเลยมาบอก เหมือนมากแต่ตื้นครับ ยังตื้นอยู่ มาดู ข้างหลังครับนี่มีเนื้อเหมือนกันด้วยเป็นไงปิ้นเหมือนกัน ปิ้นเหมือนกันเลยครับ ดูยัน ไม่คมเท่ากับเหรียญแท้นะครับแต่ก็เกือบจะคม สุดท้ายเลยครับดูขอบตัด ใกล้เคียงมากครับใกล้เคียงมากๆเลยมากมากมากถึงมากที่สุด หรือว่าแท้วะเนี่ย <laughs> เหมือนมากเหมือนมาก เนี่ยครับใกล้เคียงเลยอย่างนี้เหมือนมากเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ สำหรับผมว่าไม่ใช่นะถ้าใครว่า ถูกผิดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ นี่ครับ ดูกล้อง มันแปลกๆมันเงาๆครับเนี่ย ไม่น่าใช่ เหมือนมากเลยนี่เหมือนมากและทีนี้ เหรียญนี้ไม่ต้องสืบเลยครับเกตาเปล่าเลยนี่ แบบนี้เกห่างครับ ดูอาสนะหลวงพ่อเห็นไหมครับบวมๆโค้งๆไม่คมครับจริงๆของเหรียญแท้ต้องคมเป็นใบมีดเลยครับเสือก็ไม่คมครับ หลวงพ่อหน้าไม่ใช่ครับหลวงพ่อหน้าปากเบอร์ครับแต่มีเม็ดตาด้วยครับเหมือน ตัวหนังสือก็ไม่ใช่ครับ มือไม่ใช่แล้วครับ มันบวมๆครับเนี่ยกระดงกระหนกตื้นบวม ไม่คมรูเจาะหูห่วงไม่ใช่ครับ หันมาข้างหลังครับมีไหมมีติ่งเหนือเหมือนกันไหม นี่ครับไม่มีกระหนกแทบหายไปเลยครับ ไม่ใช่เลยครับอันนี้ไม่ใช่เลยยันลอยๆครับ นี่ครับไม่ใช่เลยครับอันนี้ น่าจะปั้นใหม่ ดูขอบตัด เงามาเลยครับขอบตัด ไม่ใช่ครับ ด้วยธรรมชาติของสีด้วยนะครับสีโลหะอะไรพวกนี้มันไม่ใช่เลยครับ ทีนี้ ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับพี่ๆมาถึงตอนนี้แล้วคือ จุดสังเกตของ เหรียญเสือเผ่น21หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับก็จะมี หลักๆเลยนะครับ ที่เหรียญเก๊ไม่มีนะครับก็คือความคมขององค์พระนะครับองค์หลวงพ่อนะครับ กนก ขอบผิวเหรียญ โค้ดเสือ นี่ครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ อาสนะครับมีความคมมีความเป็นสันเป็น มีแนวตรงนะครับ ปั๊มก็จะชัดเจนหลังเสือก็จะมีขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีติ่งตรงนี้นะครับ มีติ่งเหนือตรงนี้ตรงกระหนก ข้างหลังนะครับพลิกมาจะอยู่ด้านซ้ายมือ กระหนกที่3นะครับนี่ครับติ่งเหนืออย่างนี้ ยันก็จะคมครับ ผิวขอบก็จะเป็น ออกมาละมาละหน่อยครับเจาะปิ้นๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ขอบตัดครับผมจะมาเทียบอันนี้คือสุดท้ายนะครับจุดจ่ายตังค์ ไม่มั่นใจอะไรให้ดูขอบตัดก่อนเลยครับ บางเหรียญทำมาเหมือนมากแต่ มาจบที่ขอบตัดครับ นี่ครับพี่ๆนี่ครับ เหรียญขวามือสุดเนี่ยคือเหรียญแท้นะครับพี่ๆดูขอบตัด ดูการตัดฉีกครับไม่มีความเหมือนกันเลยครับ แสงมันสะท้อนแบบนี้ดีกว่า นี่ครับขอบตัด นี่ครับจุดจ่ายตังค์เลยครับ เห็นไหมครับเหรียญแท้ตัดฉีกนะครับ เหรียญแท้ตัดฉีกดูครับ เหรียญเก๊ห่างนี่ก็คือไปไหนก็ไม่รู้ครับ ส่วนเก๊ถอดพิมพ์ก็จะ มีความ ไม่เหมือน ดูฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับพี่ๆ นี่ครับ คนละเรื่องเลยครับ ไม่มั่นใจอะไรให้ดูขอบตัดไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับพี่ๆประมาณนี้ครับ และนี่แหละครับคือ จุดสังเกต แท้เก๊ของเหรียญเสือเผ่น21ครับ เปรียบเทียบเลยครับ แท้ เก๊เหมือน เก๊ห่างครับ3เหรียญนี้ ถ้าพี่ๆดูแล้วไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสอบถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับผมเองก็เพิ่งเริ่มทำคลิปเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ26 นาทีแล้วครับพี่ๆถ้าดูมาถึงจุดนี้ได้ผมขอขอบคุณพี่ๆมากนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมได้ผมจะทำเหรียญต่อไปจะเป็นเสือบินหรือเสือคำรามนะครับปี21เอ้ยปี20ครับ เกเยอะมาก ขอบคุณมากครับพี่ๆขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ